สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกรรชัยฝากถึงหุ้นส่วนร้านและแจ็คเจอดราม่าถล่มอย่างหนักเลยล่ะครับสำหรับเน็ตไอดอลคนดังอย่างแจ็ก แปปโฮที่มีคลิปออกมาว่อนเน็ตที่เจ้าตัวนั้นปีนขึ้นไปบนโต๊ะโอมากาเสะร้านดังจนหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมจนต่อมาทางด้านแจ็คนั้นก็ได้ออกมาแจ้งว่าในวันนั้นเป็นการเลี้ยงฉลองเพลงใหม่ของหมอสุนินที่เชิญยูทูบเบอร์เน็ตไอดอลหลายคนไปและวันนั้นตนเองก็ไม่ได้ขึ้นไปเพียงคนเดียวขนาดหมอสุนินยังขึ้นไปด้วยเลยแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่เผยคลิปถึงตัดต่อมาแค่นั้นและอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องที่ทางหุ้นส่วนร้านคนหนึ่งออกมาตอบโต้ประมาณว่าคนที่ติไม่มีเงินมากินครับแต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้านครับล่าสุดทางด้านของพิธีกรฝีปากกล้าอย่างหนุ่มกรรชัยก็ได้เผยกลางรายการถึงเรื่องนี้ว่าผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นง่ายนิดเดียวก็แค่ขอโทษแจ็คแป๊บโฮผมก็ไม่รู้จักเขาการขึ้นไปแบบนี้ในหมู่เพื่อนฝูงมันก็อาจจะไม่ผิดแต่ว่ามันเป็นร้านอาหารที่ต้องทำอาหารต่อไปอีกคนมานั่งทานเขารู้สึกไม่ดีร้านโอมากาเสะต้องเอาไว้หั่นไว้กินลูกค้ามานั่งกินเมื่อมันพลาดก็ขอโทษไม่ต้องไปสวนเขาหรอกขอโทษก็จบแล้วผิดจริงๆก็ผิดก็ขอโทษไปส่วนในเรื่องของทางร้านอาหารนั้นไม่ได้กินเงินของผมแน่นอนผมกินปลาดิบไม่เป็นผมคงไม่ไปงานบริการมาพูดแบบนี้ไม่ได้มันเหมือนการเหยียดคนคุณต้องขอโทษลูกค้าด้วยซ้ำไปบอกว่าคนพูดไม่มีเงินไปกินมีก็ไม่กินเพราะผมไม่กินปลาดิบเรื่องหุ้นส่วนผมไม่ชอบที่พูดคำนี้ผมเองก็เคยทำร้านอาหารไม่ได้หรูหราโด่งดังแต่ว่าก็มีหลายสาขาพนักงานผมแค่พูดจาไม่เพราะผมก็จะบอกเลยว่างานบริการต้องยิ้มทำอะไรผิดต้องขอโทษอย่าไปเถียงเขาเพื่อให้เรื่องมันจบไปว่าคนที่มาด่าไม่มีเงินไปกินคนที่ติไม่มีเงินมากินได้แต่กดคีย์บอร์ดที่บ้านผมด่าตอนนี้ได้ไหมและผมจะบอกว่าผมไม่กินผมก็มีเงินแต่เจอคำพูดแบบนี้ผมก็ไม่กินนะเหยียดคนอื่นได้ยังไงคิดว่ารวยอยู่คนเดียวหรอตลกมากเพจบอกว่าเป็นหุ้นส่วนแต่ถ้าไม่ใช่ทางร้านบอกด้วยว่าไม่ใช่จะได้รู้เพราะถ้าเป็นหุ้นส่วนจริงๆพูดแบบนี้ต้องถูกตำหนิซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ